พ่อแม่พี่น้องน้ำท่วมนาหมดเลยจ้าน้ำท่วมนา อันหว่านได้ อาทิตย์หนึ่ง ได้หกมื้อค่ะหกมื้อนี้แหละนี่กำลังแต่แทงหน่อ น้ำตกมาเมื่อคืนนี้ อย่างแรงปานฟ้ารั่วเลยค่ะ ตามท่วมงานนาหมดเลยฝั่งนั้นก็ท่วมท่วมหมดเลยค่ะ ทางนี้ก็สระ โอ้ยน้ำท่วมแรงเพราะว่ามันกำลัง ว่าสิเอาเครื่องสูบมาสูบเมื่อวานนี่เหลือน้อยๆฝั่งนี้ มื้อนี้ซัดเต็มนาเอียดเลยจ้ะ ป๊า จั่งใดเอาน้อนี่เนาะ สูบไปทางใดได้ไปเบิ่งทางนั้นเขาหว่านข้าวรึยัง ป๊าโถน้ำท่วมนาเลยค่ะ โอ้โหไหลลงสระเอาเอา ไหลลง ไหลลงสระเออ โอ้ยสิสูบไปทางใดได้น้อ ทางใดได้น้อสิไปเบิ่งทางนั้นว่าเขาสิให้สูบไปบ่ ให้สูบไปบ่ทางนั้น อืม โอ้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 ยน้ำท่วมพี่น้องน้ำท่วม นาแล้วนี่ เบิ่งทางนั้นว่าเขาสิให้ อันนั้นสูบบ่โอ้นาก็ได้ส่ำนาโบราณเลยบ่แปลนเลยบ่มีคนมา เฮ็ดให้เลยลูกเต้าก็บ่ว่างงาน เลยมีแต่ปลาเลย เจ้าของก็มานาก็บ่ได้ถือหยังมานำเบ้อ อือ ตาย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  น้ำท่วมนาหมดเลย โอ้ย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  เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โอ้ย น้ำท่วมนาน้ำท่วมนา น้ำท่วมนามีแต่น้ำเลยนะน้องหว้านี่ โอ้ย โอ้ย ระหว่างนี้ก็บ่ได้ถาง อื้อหือ บ่ได้จูได้จีได้เลยลูกปีหน้านี่แหละ เกี่ยวข้าวแล้วกันสิเบิ่ง ป๊าโถทางนี้ อา อือๆๆ เอา สูบไปทางใดได้ทางตีนเขาหว่านข้าวรึยัง เบิ่งก่อน อ๋อทางนี้เขาบ่ทันได้หว่านสูบมาได้ โอ้ ทางนี้เขาบ่ทันได้หว่าน อือ เขาสั่งสูบมาบ่ เออ น้ำท่วมนา ท่วมนา น้ำท่วมนา เขาสิว่าแนวใดน้อทางนี้ เขารอให้น้ำลงอยู่บ่ นานี่นาคนอื่นจ้ะ นาคนอื่นเขาสิให้สูบน้ำมาบ่ซั่นน่ะ เดี๋ยวไปขอเขาเบิ่ง อืม ลูกเต้าก็ว่ามาจู อืม อันนี้ก็มีน้ำคือกัน ทางเดียวคือไปขออีนั่น อีนั่นสิได้ โอ้โห ตัวนี้เป็นไม้อิหยัง อิหยังใหญ่ๆเลยตัวนี้ เออ ไม้อิหยังวะ อืม ป้าจ้ะ ทางพี้ ทางพี้ก็มีน้ำคือกันจ้ะ เออเออเออ เอ้ยเยอะ อืม โอ้ย อันนี้เลย มานี่เข้าไปพี่ อ้าน้ำจะมันไปทางใด โอ้ยน้ำทางนี้ ท่วมหมดซุหม่องเลย ทางนี้ก็มี แทงลงมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ย ก็ได้ทาง เออมันธรณีเจ้าเอ้ยสมสะ ดีมีแห้งหน้าใช้บ่ได้ ซับได้ถางเลย เออ ท่วมก็ท่วมเบ้ยจ้ะ เนี่ยทางพี่ ท่วม สูบไปทางใดได้ สูบไปทางใดได้ โอ้โห ทางอยู่ฝั่งไหน เอ้ย ทางอยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยวเดินก้าวกันนะ ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่ามาภูผานี่เด้อจ้ะ